สวัสดีครับ ผมประดิษฐ์ที่ดินแบ่งขายและบริการขุดโคกหนองนานะครับ เขตจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้เราพามาดูที่ดินนะครับ แปลงสี่ไร่นะครับหนึ่งงานแปดสิบสองตารางวาครับ ซึ่งแปลงนี้นะครับอยู่อำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ครับถ้าท่านใดนะครับสนใจที่ดิน ที่เป็นสวนป่านะครับ สวนป่ามีต้นไม้นะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำนะครับที่เราขุดไว้ ให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งบ่อน้ำจะอยู่ด้านด้านหน้าของเรานะครับ แล้วก็ มีต้นตาลนะครับ ต้นตาลอยู่ประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับ ซึ่ง อยู่บริเวณรอบเขตที่ดินเราของเรานะครับ แล้วก็จะมีต้นสะเดานะครับ อันนี้สะเดาอยู่ริมเขตนะครับ แล้วก็มีต้นประดู่อยู่สามต้นครับ ด้านหน้าของเราครับ ก็จะเป็นต้นประดู่นะครับ แล้วก็บริเวณนะครับ รอบๆนะครับ ก็จะมีต้นไม้นะครับ ซึ่งที่ดินของเรานะครับได้ ขุดบ่อไว้ให้หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ทำที่ ปลูกบ้านนะครับ ซึ่งเราถมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื้อที่ที่ถมนะครับ ในเนื้อที่ทั้งหมดสี่ไร่หนึ่งงานแปดสิบสองตารางวาที่เราถมไว้ให้ก็คือประมาณสองไร่กว่านะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็ ถมขึ้นมานะครับปกติเป็นท้องนานะครับ ท้องนา นะครับ เราก็ถม ไว้ให้อีกอประมาณสองร้อยเที่ยวนะครับ ซึ่งด้านล่างนะครับ นะครับข้าง ที่ดินของเรานะครับก็ บริเวณด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นถนนนะครับ แล้วก็เป็นคลองนะครับ ก็ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับด้านนู้นจะเป็นคลองใหญ่นะครับ มีฝายกักเก็บน้ำนะครับ เวลาหน้าฝนนะครับ ก็จะกักเก็บน้ำแล้วก็สามารถนะครับ ปล่อยเข้าในบ่อของเราได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้เครื่องวิทน้ำนะครับ ครับถ้าท่านใดนะครับสนใจ นะครับที่ดินนะครับที่เป็นสวนป่านะครับ ก็ขอเชิญนะครับ แวะเข้ามาชม ที่ดินหรือโทรมานะครับ สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวเราพามาดูนะครับ บ่อน้ำซึ่งมีขนาดประมาณหนึ่งงานนะครับ ที่เราขุดไว้นะครับ ครับด้านหลังก็จะเป็นแนวนะครับต้นตาลนะครับ แล้วก็ บริเวณบ่อน้ำก็มีขนาดนะครับ ลึกนะครับ ประมาณ สามเมตรนะครับ บริเวณบ่อน้ำของเรานะครับ ก็ แล้วก็ด้านหน้าครับ ก็จะมีต้นมะขามใหญ่นะครับ แล้วก็ที่ดินที่เราถมไว้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ลองแวะเข้ามาชม ได้ทุกวันนะครับ หรือโทร สอบถามรายละเอียดได้ครับที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด หก นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับ